อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อยากให้ลูกได้เติบโตแข็งแรง อยากเริ่มต้นเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ในยุคที่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับนมแม่มีมากมายจนไม่แน่ใจว่าต้องเริ่มที่ตรงไหน โค้ชนมแม่และ Ardo Thailand ชวนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไป มาฟังเรื่องราวของนมแม่ เพื่อเตรียมตัวเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุข ในแบบฉบับที่คุณแม่เลือกค่ะ นมแม่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป้าหมายนมแม่ อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แค่ตั้งใจอาจจะยังไม่พอ วันนี้กล้วยไม้อยู่กับพี่เก๋ค่ะ พี่เก๋คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกล้วยไม้
พี่เก๋คะ จากการสำรวจล่าสุดในปี สองพันสิบหก ประเทศไทยมีคุณแม่ที่ให้นมแม่ล้วนได้ครบ หก เดือนเนี่ย แค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จริงๆในอเมริกาก็มีการสำรวจเหมือนกันค่ะ คุณแม่จำนวน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจให้นมแม่ล้วนอย่างน้อย สาม เดือน แต่พอคลอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผลปรากฏว่าเขากลับไปสำรวจอีกรอบหนึ่ง มีเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่ทำได้ตามที่ตั้งใจ จริงตัวเลขมันน้อยมากเนาะพี่เก๋
ใช่ค่ะ
พี่เก๋คิดว่ายังไงคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
อ๋อค่ะ ก็คือจากการสังเกตจริงๆเอ่อตอนแรกเนี่ย คือเราเห็นกระแสนมแม่มันค่อนข้างแรงเนาะเราก็คิดว่าคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเลี้ยงด้วยนมแม่ได้
อืมอืม
ถูกไหมคะแต่เวลาที่เขาไปสำรวจแล้วก็เก็บตัวเลขจริงจังอ่ะ
ใช่
ก็จะเห็นเลยว่า อ่า คุณแม่ที่เลี้ยงด้วยนมแม่เนี่ยมีน้อยกว่าที่เราคิดนะคะ
อืม
สังเกต อ่า จากถ้ากล้วยไม้เวลาที่ไปเดินแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย จะเห็น shelf นมผงแบบใหญ่มากใช่ไหมคะแบบเยอะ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 ไปหมดเลย
<chuckles> ใช่
แล้วก็พี่เคยไปเที่ยว อ่ะ โอเค ไปประเทศทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเลยว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเนี่ย shelf นมผงเนี่ยจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการเหมือนกับประเทศไทย
อื ม
ในเมืองจีนก็เวอร์วังนะคะมันเพราะฉะนั้นเวลาที่เวลาที่พี่ไปต่างประเทศพี่ชอบสำรวจไอ้เนี่ยไอ้ไอ้
อืม อืมอืมอืม
shelf นมผงอ่ะพี่ก็จะรู้เลยว่าประเทศเนี้ยเออคนเขาแบบเลี้ยงด้วยนมแม่หรือว่าส่วนใหญ่เลี้ยงด้วยนมผงจะบอกว่ามันเป็นเหมือนกับตัวชี้วัดอะวันหลังถ้ากล้วยไม้ไปเที่ยวเนี่ยกล้วยไม้ไปซูเปอร์ก็ไปเดินดูได้เลย
อืม
ก็จะรู้เลย
เหมือนนึกถึงว่าแบบในซูเปอร์ในเมืองไทยมีแบบมันฝรั่งเยอะเนี่ยคุณมานึกเลยนะโอ้คนไทยเป็นคนชอบกินจุกจิกนี่เอง
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ทีนี้ย้อนกลับมาคำถามของเราก็คือว่าทำไมอัตราความสำเร็จของการเลี้ยงลูกแม่มันถึงต่ำกว่าที่เราคิดนะคะ
ค่ะ
ก็คือจากการทำงานตรงนี้มาประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้า ปีอ่ะ เอาจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกว่าตอนนี้ดีแล้วนะคะอ่าเพราะว่า
อ๋อดีแล้วใช่ไหมคะ
ตอนที่ลูกคนแรกของพี่เกิดน่ะก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนาะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น สองสาม ปีมันก็มีผลสำรวจแบบนี้ออกมานะคะก็เป็นลูกคนที่สองก็คือตอน
อืมอืม
สองห้าสี่แปด ตอนนั้นน่ะอัตราการเลี้ยงด้วยนมแม่ของไทยเนี่ยที่ว่าเนี่ยหก หกเดือนเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
โอ้
หนักกว่านี้อีกนะ หมายความว่าลองคิดดูว่า หนึ่งร้อย คนเนี่ยมีคนเลี้ยงลูกแม่ล้วนได้ครบ หก เดือนแบบแค่ ห้า คน
อืมแล้วอีกเก้าสิบห้า
ตัวเลขดูน่ากลัวเนาะ ไปไหนเขาทำอะไร
คนนี่ต้องซื้อนมผงเหรอหรือว่าลูกกินอะไรกันนะ
ใช่ ใช่
อืม
ก็กิน กินนมผง กินน้ำ น้ำข้าว
ข้าว
<laughs> อาจจะมี คงไม่ได้แค่เยอะมากแล้วแหละ แต่ก็มีนะคะแล้ว
สมัยก่อนมีนมข้นด้วยนะพี่เก๋
ใช่ใช่ แล้วก็พี่ก็คิดว่าช่วง ช่วงสัก สิบแปด ปีที่แล้วก็มีคนที่ยังต้องแบบเหมือนกับ อ่า ชงนมข้นเลี้ยงลูกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขตอนนี้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นตัวเลขที่แบบเหมือนขยับขึ้นมาแล้ว แต่เราก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้เนาะทีนี้
อืม
จากการทำงานประมาณสักเนี่ยที่ผ่านมา สิบห้า ปีเนี่ย พี่ก็เริ่มมองเริ่มสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ทำไม
อืม
แล้วก็จากการพูดคุยกับคุณแม่เองนะคะ แล้วก็พี่คิดว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้อัตราความสำเร็จในการเลี้ยงลูกนมแม่ของเราเนี่ย มันยังไม่ไปถึงไหนอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของคุณแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่คุณแม่อย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนมแม่นะคะ
อืม
แล้วก็ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ อ่า พี่อยากให้กล้วยไม้ลองคิดถึงอย่างนี้ดีกว่า หมายความว่าเวลาที่เราคุยกันตรงนี้มันดูเหมือนเหมือนเป็นอะไรที่มันน่าจะเป็น common sense นะแต่ว่ามันสกิปข้ามไปได้ยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
มันเหมือนเราทุกคนอ่ะ คนที่เป็นแม่อ่ะ คนที่ตั้งครรภ์แล้วกำลังจะมีลูกอ่ะ ไม่มีใครเคยที่จะเลี้ยงลูกนมแม่มาก่อน ถูกไหมคะ
ทุกคนมือใหม่อืม
ใช่ ทุกคนมือใหม่ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนอ่ะ ส่วนใหญ่จะต้องเตรียมตัว
ก็จริงพี่เก๋เหมือนการไปสอบเลยนะ
ถูกไหมคะเรา ใช่ใช่เหมือนอย่างเงี้ยพี่มันพูดถูกเหมือนเราจะเอ่อไปสอบอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบ เอ๊ะ ข้อสอบมันจะออกยังไงมันจะเป็นแบบไหน
ต้องมีการเก็งต้องมีการไป่เรียนกวดวิชาอืม
ใช ใช่แต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงนมแม่ ไม่มีใครเก่งเลยว่าข้อสอบมันจะออกยังไง ถูกไหม
มันเหมือนอารมณ์ว่าก็ตั้งใจเข้ามหาลัยนี่แหละคือทุกคนน่ะก็หมายคิดว่ามีความตั้งใจเพราะทุกคนรู้ว่านมแม่ดีนมแม่มีประโยชน์ฉันตั้งใจนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอย่างนั้นหรือเปล่าพี่
ค่ะ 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 อ่า พี่ว่ามันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะ ก็คือหมายถึงว่าตั้งใจแต่ว่าเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็ยังมีการเตรียมพร้อมมากกว่า
อืมอืม
ถูกไหม เพราะว่าเหมือนกับตอนกล้วยไม้จะเอ็นอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยกล้วยไม้ก็จะรู้แหละว่าคณะเนี้ยเขาใช้วิชาอะไร
อืม อืม อ๋อจริงจริง
ถูกไหมแล้ววิชาเนี้ยเราอ่อนหรือเราแก่ <laughs> ใช่ไหม ถ้า ถ้าสมมติเราอ่อนเราก็ต้องแบบเหมือนติวเตอร์ใช่ไหมคะอ่า
ก็ไปติวอ่าไปติวไปเตรียมพร้อมให้มากขึ้นไปอ่านหนังสือมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเวลาที่เราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ย คุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีการเก่งเลยว่า เอ๊ะ เราจะแบบ เราจะนมเราจะมาตอนไหน เราจะยังไง แล้วก็เวลาที่เราแบบไม่ได้รู้ว่าข้อสอบมันจะออกยังไง ก็เอา เอาง่ายๆว่านมจะมาวันไหน แต่ละคนก็มาไม่เหมือนกันนะ บางคนก็มาวันแรก บางคนมาวันที่สอง คนเจ็ดวันแล้วยังไม่มา ใช่ไหมคะ โดยที่คุณแม่ส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
อืม ใช่พี่เก๋เพราะว่า
เอ่อเขาไม่รู้นะว่าแบบเหมือนกับว่าเขาก็คิดว่าแบบ เอ้ย เอ้ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่
ใช่ไหม อ่า
พูดถึงการที่บอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอะกล้วยไม้คิดว่าหลายๆคนคิดแบบนี้
ค่ะ
แต่พอกล้วยไม้ไปถามว่าเราคิดว่านมจะมาวันไหน
ค่ะ
ทุกคนไม่มีใครตอบได้พี่เก๋
ค่ะ ค่ะ
มีน้องคนนึงก็ใกล้คลอดเหมือนกัน หนูถามว่าอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไหม
ค่ะ
เขาตอบมาว่าถ้าเขามีนมเขาก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หนูก็เลยแบบเออ
ค่ะ
มันความรู้มันมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ย อืม
ค่ะ
ก็รีแคปนิดนึงคือทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ ใช
อ่าแล้วอาจจะมีบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายด้วยซ้ำไปนะ
่ อ่า ใช่ พี่คิดว่า พี่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ หมายความว่า เพราะว่าคิดว่ามันแบบ เอ้ย มันจะมาตามธรรมชาติอะแต่ว่าแต่เขากลับกังวลกับเรื่องของการคลอด
อืมอืมอืม อ่าใช
อ่า เขาจะกังวลเรื่องของการคลอดมากกว่า
่
เหมือนกับว่า เอ๊ะ เราจะคลอดยังไงดี เราจะคลอดแบบไหน ผ่าตัดคลอด หรือว่าคลอดธรรมชาติ คลอดธรรมชาติจะ จะวางยา หรือ ไม่ใช่ หมายถึงว่าผ่าตัดคลอดเนี่ยจะวางยา หรือว่าจะบล็อกไขสันหลัง
บล็อกหลัง
หรือนู่นนี่นั่นคือพี่คิดว่า
อ่า
อ่า ส่วนใหญ่อะจะเตรียมตัวในเรื่องของการคลอดเนี่ยเยอะมาก ทั้ง ทั้งที่เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าไม่ได้คลอดธรรมชาติเนี่ย ไอ้การคลอดเนี่ย คุณแม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
มันแป๊บเดียว
ใช่ แล้วก็เป็นหน้าที่ของหมอทั้งหมดเลย
อื
ถูกไหมคะ เป็นหมอพยาบาลเขาจะมาเตรียมให้คุณอย่าง
ม
อย่างผ่าตัดคลอดอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเชฟให้ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับว่า อ่ะ อดน้ำอดอาหารใส่น้ำเกลือนู่นนี่นั่น แล้วถึงเวลาก็เข็นเข้าห้องแล้วแม่ก็นอนไป แล้วเขาก็จัดการเสร็จเรียบร้อย สิบห้า นาที แต่ว่าคนน่ะเตรียมตัวเยอะ เฮ้ย จะยังไง จะนู่นนี่นั่น แต่ว่าการ
อืมหาข้อมูลเยอะด้วย
ใช่ แต่การเลี้ยงลูกนมแม่เนี่ย ทุกอย่างอ่ะ อยู่ที่ตัวแม่เลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้เตรียมตัว
จริง อืมอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันพี่เก๋ค่ะ
อ่าฮะ ใช่ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะ ถัดมาก็คือว่าพี่คิดว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณแม่ส่วนใหญ่ตั้งใจ แต่ว่าไม่ได้ตั้งเป้า
โห
หมายถึงว่าคือพี่มองว่าอย่างตั้งใจเนี่ยมันแบบความเรียกว่ายังไงอะ
อืม
ความจริงจังมันไม่เท่า มันไม่เท่าตั้งเป้าหมายนะ
อ่ะเหมือนตั้งใจไปวิ่ง
อ่าฮะ อ่า ใช่ไหม <laughs> ถูกต้อง
โอ้ยเข้าตัว
ใช่ไหม
ตั้งใจไปวิ่งแต่ว่าเออไปวิ่งแล้วยังไงไปวิ่งทุกวันไหมนะวางแผนยังไง
ค่ะ อ่าฮะ
ตั้งใจอยากลดน้ำหนักจริงๆคือมันตั้งใจอยากลดน้ำหนักแหละ
ค่ะ
รู้ทั้งรู้ว่าต้องไปวิ่งแต่ก็เออก็แค่ไปวิ่งแต่ก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร
ใช่
มันคือตั้งใจแหละพี่เก๋มันคล้ายๆกันไหม
แล้ว แล้วก็เวลามี มีอะไรที่มาแบบเหมือนขัดจังหวะ มันจะหลุดได้ง่าย
อืมเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะ
ถ้า ถ้าพูดถึงความตั้งใจใช่ ใช่ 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 มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าตั้งเป้าอ่ะ มันจะแบบเหมือนกับว่าจริงจังมากกว่า
อืม
ถูกไหมคะ เหมือนเราตั้งเป้าแล้วเหมือนว่า เออ เราก็อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
ตั้งเป้าว่าอยากจะเข้าหมอรามา
อื
ตั้งเป้าอยากจะเข้าวิศวะจุฬา
ม
ตั้งเป้าอยากจะเข้านิติธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนกับว่าภาพมันจะชัด
อืม
พอภาพมันจะชัดอะ แพลนมันจะมา
อ่ะก็จริงค่ะ
ถูกไหมคะมันจะวางแผนแบบ แบบเนี้ยได้
อืม
ทีนี้ พอคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้ามันก็เลยไม่มีแผนตั้งใจอย่างเดียวแล้วมันก็เวลามีอะไรที่มันมาขัดจังหวะเหมือนอย่างเช่นอะไปโรงพยาบาลปุ๊บอะนมไม่มานมผงไปก่อนคือมันง่ายที่เราจะแบบเหมือนกับหลุดไปจากจากสิ่งที่เราแบบตั้งใจเหมือนที่กล้วยไม้พูดอย่างเงี้ยอะวันนี้ตั้งใจจะไปวิ่งอ่ะเสร็จแล้วมาเพื่อนโทรมาชวนเฮ้ยแกไปดูหนังกันหรือว่านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยไอ้ความตั้งใจมันก็จะแบบมันก็จะหลุดได้ง่ายค่ะอือฮึ
อืม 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 ก็อาจจะตั้งเป้าหมายไม่ไม่ได้ดีพอ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจอะตั้งใจอยู่แล้วแหละมันคิดว่าคล้ายๆกัน
ค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ อ่าพี่เก๋มีลูกสามคนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
ตอนนั้นน่ะ ตอนที่พี่เก๋ท้องอยู่อ่ะ พี่เก๋ตั้งใจตั้งเป้าไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเลยอะค่ะ
เนี่ยก็จะบอกว่าเดชะบุญคือพี่อ่ะตั้งใจแต่ไม่ได้ตั้งเป้านะคะก็คือตั้งใจอ่ะว่าจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นี่แหละแล้วก็พอลูกสามคนปุ๊บอะด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งเป้าพอไม่ได้ตั้งเป้าปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าลูกสามคนน่ะกินนมแม่ยาวนานไม่เท่ากัน
อืม อืม อืม
นะคะคนโตเนี่ยกินหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนนะคะคนที่สอง
อืม
สองขวบกับสามเดือนคนที่สามเนี่ยเจ็ดขวบนะคะอ่าพี่อธิบายในเรื่องของการตั้งตั้งเป้าว่ามันรีเลทกับตรงนี้ยังไงคือคนแรกเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเออเราอยากจะเลี้ยงด้วยนมแม่แล้วก็ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าอ่ะเราก็เราก็ผ่านมาได้แต่เวลาที่พอเวลามันผ่านมาแล้วเนี่ยย้อนกลับมาพี่อ่ะคิดเสียใจว่าเออจริงๆเราน่าจะตั้งเป้านะมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนที่พี่บอกไว้ไหมว่าเวลามีอะไรที่มาขัดจังหวะปุ๊บอ่ะเราก็เลิกได้เลย
โห อืม
เหมือนอย่างลูกคนคนแรกอ่ะที่หนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนเนี่ยเรื่องขัดจังหวะก็คืออะไรก็คือคือเขาก็กลางคืนอ่ะเขาก็จะแบบไม่ได้นอนยาวถูกไหมเขาก็จะร้องแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะแบบเหมือนกับงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเขาอ่ะเราก็อยากนอนเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเราก็อยากให้เขานอนยาวด้วยแล้วก็ทะเลาะกันทุกคืนเลยแล้วก็คุณพ่อเขาก็บอกว่าเออถ้าทะเลาะกันอย่างเงี้ยเลิกเถอะ
อืม อืมอืม อืมอืม
<laughs> เลิกเถอะอ่ะเลิกก็เลิกใช่ไหมอ่ะเราก็เลยเลิกไม่ใช่ว่านมหมดนะคือหลายคนเนี่ยพี่คิดว่าอย่างบางคนที่แบบเหมือนกับเขาให้นมแม่น้อยๆอ่ะแบบเหมือนกับสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบเหมือนอย่างที่บอกอ่ะก็คือนมหมด
อ่าอ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ของพี่อ่ะไม่ใช่นมหมดแต่ว่าเลิกเพราะว่าอย่างเงี้ยอ่ะแม่ก็อยากนอนเราก็อยากให้ลูกนอนด้วย
เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ณช่วงเวลานั้นลูกก็เริ่มโตเราก็เริ่มอยากนอนใช่ไหมพี่เก๋อันนี้คนแรกคนที่สองอะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่คนที่สองเนี่ยสองขวบสามเดือนอันเนี้ยมันก็เหมือนมีเป้านิดๆก็คือตอนนั้นน่ะอ่าอ่ะองค์การอนามัยโลกก็แนะนำเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วนหกเดือนนะคะ
อืม อืม
หลังจากนั้นเลี้ยงอ่าลูกด้วยนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยจนถึงสองปีหรือนานกว่า
อืม อืมอืม
นะคะ เพราะนั้นพี่ก็อ่าโอเคก็มีก็มีตัวเลขขึ้นมาให้เราก็คือสองปีอ่ะโอเคเราก็เกินเป้าขององค์การอนามัยโลกเป้าขององค์การอนามัยโลกไม่ใช่เป้าของพี่ถูกไหม
จริงๆก็เกินแล้วนะสองปีอืม
ใช่ก็เกินเป้าเขาอ่ะเราก็ above average แล้วก็ก็สองปีกับสามเดือนนะคะเราก็อ่ะโอเคแล้วก็เลิกตามนั้นแต่ว่าพอตอนหลังหลังจากที่เราศึกษาปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเออยิ่งให้ลูกกินนมแม่นานแค่ไหนมันยิ่งดีเท่านั้นจริงวันนี้พี่จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ทุกกี่เดือนที่เราให้นมแม่มันจะแบบเหมือนกับลดความเสี่ยงในการที่เราจะเป็นโรคอ่ะอย่างเงี้ยมะเร็งรังไข่มะเร็งทรวงอกเนี่ยเบาหวานความดันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมนั่นก็คือยิ่งยาวนานแค่ไหนยิ่งดีกับลูกมากเท่านั้นยิ่งดีกับแม่มากเท่านั้นทีนี้พอเราแบบไม่ได้ตั้งเป้าไอ้ตรงเนี้ยชัดๆอ่ะมันก็ทำให้เราก็เลิกได้เลยมันเหมือนอย่างเงี้ยเป้าขององค์การอนามัยโลกฉันทำตามอย่างที่เธอบอกแล้วนะ
อืมอืมอืมเคยได้ยินเหมือนกันอืม อืม อืม
แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเราเพราะเราไม่รู้เราไม่มีข้อมูลในเรื่องตรงนี้แบบชัดๆขนาดนั้นว่าเฮ้ยการที่เลี้ยงลูกนมแม่สองปีกับเลี้ยงลูกนมแม่สี่ปีเนี่ยมันต่างกันยังไงค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วคนสุดท้ายอะค่ะพี่เก๋
คนสุดท้ายเนี่ยเจ็ดขวบนะคะเจ็ดขวบเนี่ยก็หลังจากที่เราเรารู้แล้วอะว่าแบบเหมือนกับว่าการเลี้ยงลูกนมแม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหาร
อืมอืม
มันคือเรื่องของความรักความผูกพันนะคะคือการสร้างแม่ที่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเราก็อยากจะให้เขาแบบได้ได้ยาวนานเท่าที่เขาแบบอยากจะเลิกไปเองมันก็เลยเป็นตัวเลขที่นี้เป้าอันเนี้ยอ่ะพี่ต้องขอบคุณป้าหมอสุธีลานะคะคือลูกของป้าหมอคนเล็กเนี่ยเขาให้นมแม่หกปีสิบเอ็ดเดือนอ่าเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอืมก็อีกเดือนนึงก็จะครบเจ็ด
ค่ะ อืม
เจ็ด เจ็ดปีแล้วก็เจ็ดปีแล้วกัน <laughs> ก็เลยเป็นเป้าอันนี้ขึ้นมา
อ่าฮะจริงๆที่พี่เก๋บอกว่าเดชะบุญเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยได้ได้กินนมแม่ล้วนทั้งหมดเลยเนี่ยตอนนั้นพี่เก๋มีความรู้หรือมีการแบบตั้งเป้าตั้งใจอะไรเงี้ยพี่เก๋มีอะไรบ้างคะณตอนนั้น
ค่ะ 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 จริงๆเอาความรู้ความรู้อ่ะไม่ได้อย่างที่บอกว่าเออจริงๆพี่มีหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนึงที่ได้ฟรีมาจากจากอ่า
เอาความรู้ก่อนตอนแรก
ร้านที่เขาขายชุดคลุมท้องพี่ก็ใช้แค่หนังสือเล่มนั้นนั่นแหละใช่ไหมคะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรอีกอันนึงพี่คิดว่าอาจจะต้องขอบคุณคุณแม่ของพี่นะคะกับกับสามีพี่นี่แหละที่เขาแบบเหมือนกับว่าเป็นคนคอย
อืมอืม อืม
support เรามันเหมือนอย่างคุณแม่พี่อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเวลาที่เรามีลูกเนี่ยให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะแล้วเราจะสบาย
อืม
เราก็เขาก็ไม่เคยมาบอกเราว่าเอ๊ะเราจะต้องทำอะไรยังไงแต่ว่ามันเป็นมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเป็นเป็น mission เนาะมันเป็นอะไรที่เราก็คิดว่าเออเราก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นี่แหละ
ค่ะเป็นคำแม่สอน
ทั้งๆที่ ใช่เป็นคำแม่สอนนะคะทีนี้วันที่เราอุ้มลูกกลับบ้านเนี่ยก็ไม่เราก็ไม่ใช่เป็นคนมีนมเยอะแยะอะไรแบบลูกก็ร้องก็บีบนมมาก็มีนิดเดียวแต่ก็ไม่ได้มีความคิดเลยว่าเอ้ยเออบีบนมไม่เห็นมีนมเอานมผสมให้ลูกกินไม่ไม่ได้มีความคิดอะไรแบบนั้นอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะนมไม่พอ
อืม อืมอืม อืม
คือรู้สึกว่ามันน้อยนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไม่สามารถเลี้ยงลูกนมแม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดอันนี้มันไม่มีแล้วก็ตัวเขาเขาก็บอกว่าเออเขาก็ให้พี่กินนมเขาเองอ่ะเก้าเดือนอ่ะให้น้องกินขวบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงจะเลี้ยงลูกนมแม่ไม่ได้
อืมอืม ก็คือให้ mindset กับ กับพี่เก๋
ใช่ใช่
ก็คือเป็นคำสอน แต่ตอนนั้นคือคุณแม่บอกไหมคะว่า เอ่อ ได้บอกวิธีการไหมว่าต้องอะไรยังไง หรือว่าไม่ได้บอกเลย
ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยค่ะพี่คิดว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวตอนต่อๆไปนะเดี๋ยวพี่ก็จะแบบเหมือนกับว่ามาเล่าให้พวกเราฟังว่าเออไอช่วงเหตุการณ์ในแต่ละช็อตของการมีลูกคนแรกคนที่สองคนที่สามเนี่ยมันมีอะไร ที่ที่มันผ่านพ้นมายังไงแล้วก็อะไรที่พี่ทำแล้วมันแบบมันผิดพลาดไปคือคุณแม่จะได้เป็นประสบการณ์ให้คุณแม่สามารถที่จะไม่ต้องมาแบบเหมือนกับผิดพลาดเหมือนกับที่เหมือนกับที่พี่แบบเคยผ่านมานะคะคลิปถัดๆไปเราจะได้มาคุยเรื่องพวกนี้กันค่ะ
อืม อืม ได้ค่ะพี่เก๋ ฟังถึงตรงนี้คุณแม่หลายคนอาจจะแบบเริ่ม
ค่ะ
เริ่มแบบ เอ้ย ฉันต้องตั้งเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
อยากรู้ค่ะพี่เก๋ว่าประเภทของเป้าหมายเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีกี่แบบกันนะ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยจริงๆเหมือนอย่างตอนนี้ที่เราให้ ที่ร้านเราอ่ะกำลังหมายถึงว่าคุยกับคุณแม่จริงจังในเรื่องตรงนี้นะเวลาที่คุณแม่มามาหาซื้อเครื่องปั๊มนมนะคะก็จะบอกเลยเนี่ยคุณแม่เป้าหมายของคุณแม่เนี่ยคือต้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ยังไงนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีเป้าหมายสามอย่างที่เราอยากให้คุณแม่เนี่ยตัดสินใจให้ได้ก่อนที่จะไปคลอดนะคะเพราะว่าไอ้ไอ้เป้าหมายพวกนี้คือถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายคุณแม่คืออะไรเนี่ยโค้ชเองเนี่ยจะสามารถ
ค่ะ
สร้างแผนที่อ่า support ให้คุณแม่ได้ว่าเอ้ยเนี่ยคุณแม่ควรจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้เป้าหมายอย่างที่คุณแม่ต้องการนะคะ
พอร์ตอืม อือฮึ
เป้าหมายข้อแรกก็คือว่าคุณแม่อยากได้นมแม่กี่เปอร์เซ็นต์ นมแม่กี่เปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่านมแม่ล้วนโดยที่ไม่เอานมผงเลยนะคะแล้วก็หมายถึงว่าล้วนตั้งแต่แบบวันแรกที่ลูกคลอดออกมาไม่เอาเลยนะอ่าอันเนี้ย
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ค่ะ ห้ามให้นมผงเลย
ห้ามให้นมผงเลยนะอ่า
ค่ะ อันนี้แบบแรก
ใช่คือบางคนก็อาจจะแบบเหมือนโอเคก็อยากได้นมแม่ล้วนนั่นแหละแต่ว่าช่วงแรกถ้านมยังไม่มาให้นมผงได้แม่ไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป้าแล้วนะหรือว่าบางคนก็แบบเหมือนกับว่าเออรู้สึกว่ามันยากไปเออประหนึ่งว่าเหมือนกับว่าสอบเข้ามหาลัยอย่างนี้ดีกว่า
อืมค่ะ <chuckles>
เข้าแพทย์รามาเฮ้ยมันยากแม่ว่าแม่ไม่ไหวอย่างเงี้ยเออเอาเป็น
อืม อืมอืม
แพทย์ขอนแก่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็คล้ายๆก็บางคนก็อาจจะแบบเอานมแม่บ้างเอา
อืมอืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่
อืมแล้วแต่
ในแง่ในแง่ของความล้วนความไม่ล้วนนะคะ
ค่ะ
เป้าหมายข้อที่สองก็คือว่าอยากให้นมแม่ด้วยวิธีการยังไงคือการเข้าเต้าเต้าล้วนไหมหรือว่าการที่จะแบบเหมือนกับปั๊มนมแล้วป้อน
ค่ะ อืมอืม
หรือว่าจะปั๊มล้วนไปเลย อืมอันนี้ก็เป็นอีกมันเป็นเรื่องเป้าหมายของวิธีการนะคะ
อืม ค่ะ
อันที่สามก็คือก็ก็ย้อนกลับมาเรื่องที่ว่าพี่ลูกพี่สามคนไม่เท่ากันก็คือเป้าหมายของระยะเวลาแม่อยากให้นมแม่นานแค่ไหน หกเดือนปีนึงสองปีสามปีจนกว่าจะเข้าอนุบาลจนกว่านมจะหมดไปเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป้าหมายเรื่องของระยะเวลาค่ะ
อืม ก็คือมีสามข้อเนาะพี่เก๋
ค่ะ
มีเรื่องของนมแม่ นมแม่กี่เปอร์เซ็นต์ นมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ค่ะ
หรือว่าห้าสิบห้าสิบได้
ค่ะ
กับจะเต้าล้วน จะเต้าด้วย ปั๊มด้วย หรือจะปั๊มล้วนไปเลย แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือระยะเวลาจะให้นานแค่ไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แล้วแต่คุณแม่เลย
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เป้าหมายเนี่ยเรารู้แล้ว ควรตั้งตั้งแต่ตอนไหนพี่เก๋ อย่างแบบถ้าตอนเนี้ยเพิ่งเริ่มท้องเลย เพิ่งรู้ตัวว่าท้องเนี่ย
ค่ะ
ตั้งเลยได้ไหม
ค่ะ อ่าดีค่ะ <laughs> พี่บอกว่าดีค่ะตั้งตั้งตั้ง
<laughs> ตั้งเลย ตั้งเลยค่ะเห็นสองขีดแล้วตั้งเลยค่ะ
ใช่ใช่ตั้งเลยตั้งเลยอ่ะดี <laughs> ตั้งเลยอ่ะดีนะคะเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าพี่ก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมที่เราคุยก็เหมือนสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
ถูกไหมถ้าสมมุติว่าเราเรารู้ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ม สี่ว่าเราอยากจะเข้าคณะอะไรอ่ะเราก็จะมีเวลาที่จะเตรียมตัวเยอะถ้าเราจะเข้าคณะยากเราก็แบบโอ้มีเวลาสามปีที่เราจะแบบเหมือนกับเตรียมตัวถูกไหมคะถ้าเราจะเข้าคณะง่ายเราก็อ่ะโอเคม หกค่อยไปเริ่มก็ได้ลักษณะมันคล้ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นยิ่งเรารู้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่ว่าเอาว่า
อืม
guideline เนาะพี่คิดว่าคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณสักไตรมาสสองไตรมาสสามนี่แหละ
อ่า
ที่แบบเหมือนกับเริ่มเริ่มตั้งเป้าได้มันเหมือนอย่างเงี้ยคุณแม่ที่มาฟังเราในช่วงนี้นะคะคุณแม่ถ้าคุณแม่มาฟังตอนที่คุณแม่ไตรมาสสองไตรมาสสามก็ถือว่าโชคดี
อืม
คุณแม่ตั้งเป้าได้เลยค่ะก็
อืม
ไปคุยกับคุณพ่อเอาเอาเอาคนใกล้ตัวเราก่อนเพราะว่าคืออย่างน้อยอ่ะเราต้องจับมือกันไว้เราไปด้วยกัน
ค่ะ ได้ค่ะพี่เก๋
ค่ะ
โห อย่างนี้ถ้าสมมติว่ากล้วยไม้อยากจะได้นมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะต้องทำยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวกล้วยไม้ชวนฟังเลยแล้วกัน
ค่ะ
คลิปหน้านะคะ นมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะต้องเริ่มแบบไหน
ค่ะ
ทำยังไง เดี๋ยวมาเจอกันกับกล้วยไม้
ค่ะ
แล้วก็พี่เก๋เหมือนเดิมค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากคุณแม่ชอบคลิปนี้ ฝากแชร์ให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆฟังด้วยนะคะ คุณแม่สามารถติดตามความรู้เรื่องนมแม่ได้ที่ YouTube Spotify และอย่าลืมติดตามเพจโค้ชนมแม่ ร้านนมแม่ และ Ardo Thailand ถ้าคุณแม่ต้องการพูดคุย ติชม หรือต้องการคำแนะนำเรื่องนมแม่ ส่งข้อความเข้ามาได้ที่เพจโค้ชนมแม่ได้เลยค่ะ